Wachiraporn Kanjana นะคะ อยู่กับจ๋าในช่วงสสจ๋าลุยงานค่ะ ตอนนี้นะคะจ๋าอยู่ที่บ้านสวนกล้วยของหมู่ที่ สิบเจ็ด นะคะตำบลบ้านซ่องค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจ๋าไม่ได้มาคนเดียวค่ะจ๋ามากับท่านเลขาของท่านนายกนะคะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ใหญ่บ้านในหมู่ที่ เจ็ด สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ผู้ช่วยนะคะ แล้วก็คณะกรรมการหมู่บ้านนะคะ วันนี้นะคะมาลงพื้นที่ค่ะ เพื่อดูนะคะสถานที่ที่จะใช้สร้างอ่างเก็บน้ำพร้อมระบบส่งน้ำแล้วก็ถนนนะคะ ซึ่งจะเป็นเส้นที่จะข้ามไปนะคะช่วยเหลือในหลายๆตำบลนะคะ ใช่เลยค่ะคะรายละเอียดของโครงการเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือรายละเอียดโครงการคือจะดำเนินจัดสร้างเป็นอ่างเก็บน้ำ
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับเพราะพื้นที่มันมันมันไม่เยอะ
อืมค่ะ ค่ะ
พื้นที่การเก็บน้ำไม่เยอะเลย
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก
ค่ะ
พื้นที่ที่ ที่อยู่ในพื้นที่ในโครงการก็ประมาณแปดร้อย แปดร้อยกว่ากว่าไร่
ค่ะ
นะครับก็จะก่อสร้างเป็น อ่างเก็บน้ำแล้วก็เป็น
ค่ะ ระบบส่งน้ำค่ะ
ระบบส่งน้ำคลองส่งน้ำเพื่อ
ค่ะ
ส่งไป
ค่ะ
พื้นที่ด้านล่างตำบลต่างๆที่อยู่ในอำเภอเวียงสะครับมันยังมีอีกหลายตำบลและหลายหลายสิบหมู่บ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่มีความเดือดร้อนมีความต้องการเกี่ยวกับน้ำ
อ๋อ ค่ะ พี่ผู้ใหญ่คะทำไมถึงต้องมีอ่างเก็บน้ำตรงนี้คะ
มันเกิดปัญหาเยอะพอเกิดหน้าฝนนะ
อ๋อค่ะ
น้ำก็หลาก ไม่มีชะลอน้ำ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไปบ้านเรือนชาวบ้านเคยเสียหายมา
ค่ะค่ะ
ร้อยกว่าหลังเมื่อสมัยก่อน
อ๋อ
พอโดนน้ำหลากอยู่ใกล้เป็นอย่างนี้
ค่ะ น้ำหลากลงไปน้ำก็ท่วมลงไปข้างล่าง
น้ำหลากไป และผลกระทบเยอะหลายตำบลเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะตลาดบ้านช่อง
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะน้ำจากหมู่บ้านหมู่สิบเจ็ดลงไป
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไปรวมอยู่ที่นั่น
ค่ะค่ะ
แล้วก็ท่วมตลาดเพราะนั้น
การใช่ค่ะ
มันเกิดผลกระทบเยอะ
ค่ะ ค่ะสำหรับจ๋านะคะก็เดี๋ยวจะนำเรื่องนี้เข้าหารือในสภานะคะแล้วก็จะติดตามเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะ
นางสาว Wachiraporn Kanjana
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาว Wachiraporn Kanjana สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตหารือท่านประธานค่ะ ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการดังต่อไปนี้ เรื่องแรกจัดสร้างแหล่งเก็บน้ำเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้ และน้ำทางด้านการเกษตร ดังต่อไปนี้ หนึ่ง จัดสร้างอ่างเก็บน้ำบ้านสวนกล้วยพร้อมสถานีสูบน้ำและระบบชลประทานหมู่สิบเจ็ดตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะ
ที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกนะคะ วันนี้ไม่ได้มาเนาะแต่ว่าส่งท่านเลขามานะคะ
เลขา
รวมไปถึง ผู้ใหญ่บ้านประสานเรื่องนี้มายังจ๋านะคะ ในส่วนของจ๋านะคะ ก็เดี๋ยวจะติดตามเรื่องนี้ต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอปิดภารกิจสสจ๋าลุยงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ดีครับ